นี่อนาคตภายภาคหน้าที่เฮ็ดหมูกรอบนี่ล่ะขายพี่น้อง
แม่น สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้คนครับผม เมื่อนี้ก็ดังเต่าทานน้องมนต์เฮ็ดหยังครับคือ เฮ็ดหยังนี่ครับ
ต้มหมูสามชั้นค่ะ
จะทำอะไรครับทำไมไม่สับไม่อะไรเลย
สับค่ะฉันจะทำหมูกรอบ
อ๋อจะทำหมูกรอบพี่น้องเลย
อืมทำหมูกรอบสูตรของชะของข่อยพี่น้องข่อยเซียนต้มก่อนต้มให้มันอันนั้นพักหนึ่งข่อยจะเสียมาทอดเลยพี่น้อง
โอ้บรรยากาศมันพี่น้องเลย ขาอีหลีมันว่าไปได้เบิ่ง หน้าบ้านของน้องมานา สุดยอดว่าพี่น้องเลย บรรยากาศ ฟ้าหลังฝนคือกระเจ้าว่าพี่น้องเลย สุดยอดดีๆ พี่น้องเอ้ยหน้าบ้าน ยอดเลยความงาม แสงแดดยามแลง นี่แหละพี่น้องยามแลงมากับพากันนั่งเล่นยุงชีละพี่น้องเลย อืมน้องมนต์ละกา เฮ็ดคลิปแล้วแล้วก็มานั่งอ่านคอมเมนต์พี่ออนอ่านคอมเมนต์น้องยุงชีแหละ น้องมาหน้ากับเล่นเด็ดแถวเฮียนนี่แหละ เอาพี่น้องบาดนี้หลังจากเพิ่นต้มหมูไปเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิมาทอดเฮ็ดหมูกรอบเด้อพี่น้องวันนี้ โอ้ยน้ำมันพืชว่าเบิดขวดพี่น้องเอ้ยนี่หลังจากเพิ่นต้มมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดหมูกรอบเด้อพี่น้องเด้อจักสิกรอบหรือสิใหม่ก็เบิ่งกันเอาบาดนี่เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังอยู่บัดนี้
ทาเกลือทาแป้งนัว
ใส่หอดแป้งนัวพร้อม
โอ้ยมันอยากให้มันนัวเนาะ
เอาสูตรคนอื่นมันใส่บ่ล่ะ
โอ้บ่ใส่กระซังนะสูตรข่อยข่อยอยากให้นัวข่อยมัก
ฮะสูตรหัวล้านพี่น้องเอ้ย
ข่อยใส่อันเกลือแล้วก็แป้งนัว
โอเค
ก็เขาเอาบวงซักๆมัน
บวงซักพร้อม
อืม
โอ้ยทำไมยายมันเจ็บเนาะ ลองดู
จิ้มจิ้มจิ้ม
โอ้ยจะไปศูนย์ผู้ใดมาพี่น้องเอ้ย
บ่ซูนให้ไผดอก
ว่าศูนย์คนบ่อย
เบ้ย เซินเว้าแล้วบ่ขี้คร้าน
อืม สุดยอด ยอดเสียงเขียด อันนี้ก็ทิมไว้รอบเป็นมาปิ่นมาอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้พี่น้อง เพราะมัน มาพี่น้องกรอบแล้วบาทนี่ ของแท้เลย
สูตรสาวมนพี่น้อง อันนี้ เอฟ ซี ขอมาจัดให้
กรอบดีวะ
คักบ่พี่น้อง กรอบนอกนุ่มในเดี๋ยวพ่อ
โอ้ย
คักบ่
ค่ะค่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่น้อง
อืม
แม่ซิมจักตอนกันเจ้าซิมไหม ไอ้พี่ อืมสุดยอดเลยใช่ไหม
สุดยอดสุดยอด
เอารอกินกันพี่น้อง
นี่อนาคตภายข้างหน้าที่เฮ็ดหมูกรอบนี่ราคาพี่น้อง
นี่
กรอบนอกนุ่มในพี่น้องก็เบิ่งแล้วนี่คักคือยังนี่ แซ่บขนาดมาเด้อจ้าไปบัดนี้
ผักครับพี่น้อง มีตำข้าวปุ้นด้วยนะครับผมโอ้ยน่ากินมากผักสดๆกันเลยทีเดียวจากตลาด อันนี้ก็มี
ส้มผักบัว
มาพี่น้องไหมโอ้หลายใหญ่ห้างนะพี่น้อง ฝีมือแม่ของมัน อ่ะพี่น้อง
มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันมานั่งคิงมา เห็นทางข้างขางเขาจะได้จัง
ดีเด้อจ้า
มามามา พ่อสินั่งข้างใด
อันนี้
บัดมือ ก็สิได้เมนูนี่เฮ็ดแต่เว้นจนค่ำโพด
พันล่มไปเนาะ พี่น้องสวัสดีครับ พี่น้องมา
ต้องกระนั่งปี้ค่ะ
ว่านั่งจะได้หรอ
ถึงบ่ล่ะ
เออเอาที่นี่แหละนะ เอาแม่ก็เอาไม่บอก โอเคอ๋อ
เย็นมาเลย
ที่แรกหุงข้าวเจ้าไว้พี่น้องหุงข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า หุงข้าวเจ้าไว้ว่าขั้นสุกสาวม่อนมาเขาก็ถ่ายเจ้าเด็ก เขาย่างเขาก็ได้กินเขากินว่าท่านเขา
ใส่ไหม
กินข้าวเหนียวเนี่ยอืมเอาก็ไม่น่ะ เมื่อนี้เดียว อืม ยอด เอาไม่ต้มไม่เอาเลย
ซึ่งหมูมาโล โลน้อยหนึ่ง สองเศษนะโลน้อยหนึ่งเนาะ ร้อยแปดสิบบาท จะเท่าไหร่พวกเอาโลแปดสิบบาท
ขอตัวขอไปหน่อยเป็นเงา
นะ
อืม
ใส่มือเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ก็แซ่บคือกัน
ไม่ต้ม ไม่ต้มมีซื้อเอาแล้ว ยี่สิบบาท ตอนนี้อาหารอร่อย
พอดีเลยกรอบนอกนุ่มในเนาะ
อืม แต่ว่ามันแข็งมันแบบแข็งมันกรอบ
อืม จริงๆว่าเลย
บางคนเขาเห็ดน่ะ น้ำใช้สู้น้ำมักน้ำใช้สู้เนี่ย
อืม ลูกเราไม่กินพี่น้องเลย
อืมหนังมันกรอบ แซ่บ
อืม เอาหนังเนาะ
เหมือนกินหมูหันเลย
แม่น <laughs> พี่น้องเอ้ยเห็นมันยาวเลยขอตัวต่อไป
อืม
อืม
พักมันสมปั้นเลย
อืม จมครับ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ อืม อืม ไก่นี่มันสมบูรณ์ดีเนาะ
อืมมาต้มเจ้าแซ่บ
ว่ามา อืม อืม
ๆไก่ในตู้ อาหารแดงหน่อยซะเด้อ
มันอยู่ถึงบ่ก็ไม่ยังไม่หรอก
กดไม่ดับ
อืม ขออยากเด้อพี่น้องเด้อ อืมต้องตัดมัน อืม ย่างกับแก่ อืม
กินไหม กินไหม
กินหลังเลย อืม บำรุงโรคเก้าพี่น้องเลย อืมของแท้
เอาตัวนี้อ่ะ มันจะนิ่มอ่ะเนื้อมันอืม
ตัวบำรุงโรคเก้าเลย
อืมสมัครหนังมัน
นี่แต่มาปุ่นแซ่บมันเดียวพี่น้องเลย เอาละ แล้วตัวอ้วนนี่ น่ารักเนาะตัวอ้วนใช่ไหม
กินรส
อืม
อยากของดี
อืม หมุนติ้วๆ
ต้องใส่น้ำมันหลายๆทอด รสชาติน้ำมันบ่เป็นหมูกรอบ
อืมเก็บไปเรื่องน้ำมันเด้อ ใส่ถ้วยไว้
ไปหมอแล้ว
เออได้พี่น้อง ว่าน้ำมันใส่หมด ขวดใหญ่ขึ้นมาเลย
ปวดครึ่ง
ขวดเกินเงินบ่ ขอจุ่มน้ำมันนะ อืม จุ่มน้ำมันยังแสบลงขนาดไม่จุ่มเข้าไปเลย อืม
อืมใช่แล้ว จัดการ
แต่เขาบอกกล้าใส่เงี้ยนเนี่ยเขาหูแล้ว
อะไรอะไรเหรอ อืม เอาไหมเอาไหมเอา กินดีๆบ่ล่ะอยากกินป้อน
บางใหญ่บ่นั้นบางใหญ่บ่
แล้วใจหนังมันบ่เอาหนังมัน
บางใหญ่ยุ่งดีบ่
เอาหนังมันค่ะ
อืม อืมพันเขาจริง
เอาตัวใหญ่ๆโลด
<laughs> มาเด้อพี่น้องเลย แซ่บอีหลีมันน่ะ
ถูกใจ
ตำกระปุ้นก็แซ่บ หมูกรอบก็แซ่บ
เพชรแล้วก็หายพอเห็นเธอโดนหรอก
อืมบ่ไปได้กินบ่ไปเห็นเขาเจ้าเห็นในคลิปเพิ่นนั่นแหละเสียงเพิ่นยำกวาดกวาดไปแล้วว่าเฮ้ยเขาก็มีเชฟเก่งคนหนึ่งเพื่อนนี่แหละอยู่ในเฮียนนี่อะไร
เจ็บ
เชฟกระด้างบ่
เจ็บที่เรา
เชฟกระทะรั่ว <laughs> เอา ต้องเฮ็ดกินเนี่ยน้องมันก็เฮ็ดได้หมดเลยพี่น้องอืมอาหารบ้านๆเฮานะก็หมาย
ประมาณนี้น่ะ
อืม
เฮ็ดบ่เป็นก็เป็นเบิดไทยคือกันบ่ได้ว่าเจ้าข่อย
ยูทูบ ยูทูบเฟซ
มี YouTube มี Google อืม
มี
เสิร์ชเบิ่ง
มีผู้ช่วยคุกนำ ผู้ช่วยคุก
เสิร์ชเบิ่งเลย
เตรียมให้
วิธีทำมานั่นวิธีทำมานี่
ว่ากัน
สมัยนี้สมัยทันสมัย
อืม อันนี้ก็เข้ากันเคียง ก๊อบก๊อบ
โอ้ยดม
พอละ นั่งเหรอ
อืม
ขออยากใช้มือหน่อย
จะซื้อเขาถ้าว่าถูกๆวันจะซื้อเอาทุกๆแบบนี้มาเห็นมากินเนี่ย
อืม
อืม รายแบบนี้ประจำก็สามสี่ร้อย
มันไปอยู่อ่ะอยู่ร้านอาหาร
เอาน้ำให้น้องหน่อย น้ำเฮ้ย
เราเป็นเบิ่งข่าวแล้วก็ รู้เราได้เพิ่นติดเกมไหม
เกมหลายบ่
เออเด็กน้อยสิบสี่ปีที่ว่ายิงคนนะ น้ำเกมได้พี่น้องเอ้ย จากเบิ่งข่าวมันเรียกอย่าติดหลายเด้อลูกเด้อ จังหน่อยการหน้าเพชรกับน้ำมนต์ <laughs> ติดเกม อืม
จินตนาการแบบ
มันมันมีส่วนเด้ แล้วก็เรื่องนึงก็อีกเรื่องนะ ครอบครัวพ่อแม่บ่ค่อย มีเวลาอยู่นำก็มีส่วนหมอเป็นวิจัยมา รู้แล้วพ่อแม่สำคัญที่สุดเนาะ กับลูกเนาะ ต้องหาเวลาแม่นสิเอาแต่หาเงินอย่างเดียวก็บ่ได้พี่น้องแม่นบ่แม่
อืม
ต้องมีเวลาให้เขานำดีเลยพี่น้อง หาแต่เงินหาแต่เงินอย่างเดียวบ่มีเวลาให้เขามันก็เกิดปัญหาคือกัน อืมครับ อย่าเปิดแห้งเลยลูกเอ้ยที่ลิขสิทธิ์เพิ่นเด้ โอเคแม่
อืม
อ๋อเป็นเราที่ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง